ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่ 2 เมษายน 2565 นะครับ เนื่องจากวันนี้ มีฝนตก ตลอดทั้งวันนะครับตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นๆวันที่ 1 แล้วนะครับตอนกลางคืนก็ตกมาอย่างต่อเนื่อง มาถึงช่วงเช้าของวันที่ 2 เมษายนนะครับ 2565 ตอนนี้มาถึงตอนเย็นก็ยังตกอยู่อย่างต่อเนื่องเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศนะครับแล้วก็ผมจะไปหา ข้าวกินจะไปซื้อของอยู่ในที่ตลาดนะครับว่าบรรยากาศของ อากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมอยู่ในอำเภอเมืองโคราชนะครับ ครับสภาพอากาศเมฆปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าเลยนะครับ แล้วก็มีฝนตกลงมา อย่างต่อเนื่องนะครับทั้งวันเลย ในวันนี้นะครับ ที่อำเภอเมือง โคราชนะครับ ท่าน ผู้ชมก็จะมองเห็นเป็นสายฝนนะครับที่ ตกลงมาอยู่ ในบริเวณที่ผมถ่ายท่านผู้ชมได้ชมนี้นะครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะลดลง กับมีลมแรงโดยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสนะครับตอนนี้ บริเวณ ประเทศไทยตอนบนนะครับก็ ต้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับและระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ในช่วงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ตามเส้นทางนะครับเส้นทางถนนนี่ถนนร่วมเริงชัยนะครับ ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ ผ่าน สี่แยกร่วมเริงชัยนะครับด้านขวามือนั้นเป็นบุงตะหลัวนะครับ ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจะเห็นต้นไม้นะครับ ลมแรงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ท้องฟ้านั้นมีเมฆปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าเลยนะครับ หลาย พื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับ วันนี้ฝนตกอย่างต่อเนื่อง มาอย่างยาวนานทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ครับตอนนี้ผมก็ขับรถผ่าน โรงพยาบาลค่ายสุรนารีนะครับ วันนี้จะไม่อยากออกไปไหนจากห้องก็ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า เราจะต้องออกมาหา ข้าวกินนะครับ ผมก็จะไปตลาดของ ตลาดใน หนองไผ่ล้อมนะครับ ตลาดในบ้านพักทหารนะครับ ของหนองไผ่ล้อมนะครับ ว่าจะไปดูว่าวันนี้มีอะไรให้เราได้ซื้อมากินมั่งนะครับ ครับจากที่อากาศร้อนๆนะครับ อยู่ในวันที่ 1 นั้น พอมาเจอวันที่ 2 เนี่ยโอ้โหชุ่มฉ่ำฝนตกทั้งวันเลย อากาศลดลงแทบจะเย็นเลยนะครับ แทบจะเย็นเลยอากาศวันนี้นะครับ แต่ว่าเปิดใน Google ดูบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิที่ 18 องศานะครับ ในอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงตลาดหนองไผ่ล้อมแล้วนะครับ ฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่ ก็คงจะต้อง เอาร่มลงไปด้วยนะครับ ครับก่อนที่เราจะลงไปในตลาดนะครับ เราก็ต้องสวมแมสก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็ตัวบุคคลอื่นด้วยนะครับ นี่ครับร่มนี่ไม่ได้มีติดรถนะครับ ลืมทิ้งไว้ แต่ว่าที่พักเขามีร่มให้ยืมก็ยืมเข้ามาก่อน ตกชุ่มฉ่ำทั้งวันเลยวันนี้ อากาศเย็นด้วย ผมว่าจะหนาวด้วยซ้ำอยู่ในห้องก็โอ้โหไปหาอะไรกินก่อนนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็มาถึงตลาดนะครับ ก็เปียกเฉอะแฉะพอสมควรนะครับ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> ซื้อส้ม ซื้อส้มนี่ส้มบางมดสุโขทัยโลละ35อยู่ในตลาดนั่นนะ <laughs>
แม่ค้าก็เห็นลูกค้า
แม่ค้าเห็น
ไม่ได้
อ๋อนึกว่าสแกนใช่ไหมนะโอ้โห
จ่ายคนละครึ่ง
โอ้ส้มเยอะๆเยอะๆเลยเนี่ยแม่ค้าปลานางผลไม้สดตลาดหนองไผ่ล้อมวันนี้ได้ผลไม้แล้วเนี่ยได้ปลาด้วยเนี่ยปลาทอดปลานิลทอด
นางไปกินปลาทอดด้วย
<laughs> นี่ครับเราได้มาแล้วอาหารมื้อเย็นปลานิลทอดข้าวเหนียวกับน้ำพริกแมงดาผลไม้ก็คือส้มกับมะแตงโมนะครับวันนี้กินแค่นี้ก่อน ไม่รู้จะกินอะไรมั่ง ยิ่งค่ำยิ่งเย็นนะครับอากาศตอนนี้ฝนก็ยังตกอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ ครับก็ได้ของกินสำหรับมื้อเย็นนี้แล้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ